สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง winner กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำกิจกรรมสุ่ม วงแหวนเวทจอมกวนนะครับผม นะ เอ่อ นี่ก็จะเป็น skin ที่ผมอยากได้นะครับผม นะอยากได้มากที่สุดในเกม ROV เลยนะครับ นี่ ผมพยายามทำกิจกรรมแล้วพลาดหลายกิจกรรมมากเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้สักทีนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาสุ่มนะผม นี่ มันอยู่เหมือนยากุซ่าเลยนะครับตัวนี้ ผมเลยชอบ skin มันนะ เอ่อ มันต้องใช้เอ่อเหรียญจอมกวนเจ็ดเหรียญนะผม การที่จะได้ skin มานะครับ เอ่อเดี๋ยวเราไปแลกสมุดมาสุ่มกันเลยนะครับ นี่ ห้าสิบครั้งแรกห้าสิบเอ่อเล่มครั้งแรกก็เหลือเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ นี่ซื้ออีกร้อยห้าสิบ เอ้ยคูปองนะไม่ใช่บาท เออ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะผม เพราะว่าผมไปศึกษามาจากหลายช anel มากนะผม การวาดลวดลายประมาณนี้นะครับจะทำให้มีโอกาสได้รับเหรียญจอมกวน มากนะครับผม นี่ ก็ให้วาดไป ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเห็นว่าครั้งแรกก็ได้มา สามเหรียญแล้วนะครับ ฉะนั้นเราขาดอีกสี่เหรียญนะครับ ยังมีโอกาส สุ่มอีกห้าครั้ง เดี๋ยวผมจะสุ่มแบบหนึ่งครั้งเป็น ห้า ห้ารอบนะครับ นี่ อันนี้ผมก็ลองวาดแบบของผมนะครับ นี่เกลือเลยนะครับ เกลืออีกแล้วนะครับ ลองลองสังเกตดูครับ เหลือสามครั้งนะครับ นะ อีกแค่สี่เหรียญเองนะครับ เกลือนะครับ คราวนี้ผมก็จะเอ่อลองวาดให้ เออมันคล้ายๆกับที่ผมวาดครั้งแรกนะครับ นี่สังเกตได้เลย ครับ นี่ได้มาแล้วเห็นไหม คราวนี้ จะลองวาดให้มันเหมือน ครั้งแรกอีกอีกนะครับ มันก็ไม่ได้นะครับ นะ แต่ว่าการวาด ลวดลายแบบนี้นะ มันจะทำให้เรามีโอกาสสุ่มเหรียญจอมกวนได้มากเลยนะผม นี้รอบสองผมก็ <laughs> ได้ไปเติมมาเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะสุ่มอีกห้าครั้งนะครับ เพราะว่าเราขาดอีกแค่สามเหรียญนะครับผม นี่ คิดว่าน่าจะได้แน่ๆนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ใช้คูปองไปแล้ว สามร้อยสามสิบเจ็ด คูปองนะครับผม นี่ คราวนี้ผมก็จะวาดให้มันเหมือนกับรอบแรกเลยนะครับ นี่ ก็ให้วาดไปประมาณนี้นะครับ เฮ้ย คราวนี้ได้ ได้มาเยอะเลยนะครับ ที่จริงเราขาดอยู่สาม แต่ว่าได้มาเพิ่มตั้งหกเหรียญนะครับผม นี่ ก็ให้จำเทคนิคการวาดประมาณนี้ไปใช้ได้นะครับผม นี่ ผมทำมาพลาดหลาย หลายกิจกรรมมากเลยนะผม ก็ไม่ได้สักทีนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้สกิน อ่า ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ จำไม่ได้ละ นี่ Yokozuna นะครับ ก็เป็นสกินที่ผมอยากได้มากแล้วก็มากที่สุดในเกมนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เออก็ เออสามารถนำวิธีการวาดนะผมไปใช้ได้นะครับ เราก็ได้ใช้คูปองไป สามร้อยสามสิบเจ็ด คูปองนะครับผม ในราคา สามร้อย บาทนะครับผม นะ ก็เอ่อเพื่อนๆคนไหนนะครับผม นำไปใช้แล้ว เอ่อได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะผม ก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ